โอเคครับสำหรับ การติดตั้ง Library ใหม่นะครับ ถ้านักศึกษาหาไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไฟล์นี้ให้ไปเลย นะครับ เป็นไฟล์ zip นักศึกษาก็แค่แตก zip นะครับ พอแตก zip เสร็จแล้วนะครับ ก็ Ctrl C นะครับ Copy ไปเลย โปรแกรม Arduino เราจะอยู่ใน Drive C Document นะครับ Arduino นะฮะ แล้วก็ Library ตรงนี้วางทับไปเลยนะฮะให้มันเมิดไฟล์กันเลย เราจะครบ 100% นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ กลับเข้าไปในโปรแกรมของเราใหม่ นะครับ แล้วลองตรวจสอบไฟล์นะครับ ถ้ามันไม่มี error ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็อัปโหลดนะครับ นี่คือตัวอย่างของการ ทำ Library นะครับ แต่จริงๆแล้ว Library นักศึกษาสามารถค้นได้จาก Sketch แล้วก็ Include Library แล้วก็ Manage ถ้าตัวไหนขาดก็มาหาที่ตรงนี้ได้นะครับ นี่คือตัวอย่างในอนาคตถ้านักศึกษาใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่แล้วไม่เจอนะครับ โอเค นี่เรียบร้อยนะครับถือว่าได้แล้วนะครับ